สานประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่วัดคลองว่ากันนะครับวันนี้นะครับผม
ขอกราบขอบพระคุณทางวัดคลองว่าที่อนุเคราะห์สถานที่ในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ที่ให้ความร่วมมือในการ
นะฮะ
ประชาสัมพันธ์ลูกบ้านด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะ
ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยรักษาความสะอาดนะคะ ภายในวัดด้วยนะคะเมื่อท่านได้รับประทานอาหารนะคะ
ครับ นะฮะ ผู้สูงอายุก็มาทั้งหมด 7 หมู่บ้านด้วยกันนะครับ
ให้เก็บเศษนะคะพลาสติกมาลงถังขยะ
หมู่1 ถึงหมู่ 7
เราจะมีถุงดำนะคะประจำจุดในแต่ละจุดให้
แต่วันนี้เราก็มาถ่ายทำที่หมู่7นะครับผม
ทุกท่านนะคะได้ทิ้งขยะกันนะคะ
นะฮะ
ก็
มาโอ
ช่วยกันนะคะ รัก้ษา ความสะอาดนะคะภายในวัดของเราด้วยค่ะ
โทษครับ วันนี้เรามาถ่ายทำที่หมู่ 4คลองว่านะครับ ที่วัดคลองว่านะครับผมนะฮะ
ก็อิ่มบุญสุขใจปีใหม่ไทยปีนี้นะครับ
ผู้สูงอายุ เยอะพอสมควรนะครับผม
ถือว่าเป็นวันดีๆนะคะ
7 หมู่ด้วยกันนะครับ
อีกวันหนึ่งเลยค่ะ ที่เราได้เห็นพี่น้องนะคะ ชาวตำบลทับพริกนะคะ มารวมตัวกันค่ะในวันสงกรานต์ประเพณีของไทยเราค่ะ
นะฮะ ประเพณีไทยสงกรานต์นะครับ เริ่มแล้วนะครับผม วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับนะฮะ 67 นะครับผมนะฮะ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆของผู้สูงอายุนะครับผม ก็อบต.ก็ได้จัดน้ำเป็นถังใหญ่บริการเป็นน้ำกลางไว้นะครับผม นะครับ แล้วก็มีรถแห่เป็นเครื่องเสียงมาคอยเปิดอยู่ด้านนี้นะคะ
อ่ะระหว่างรอครับใครรอต่อคิวอยู่ครับมือไม้ขาเขอกระดิกได้กระดิกเลยฮะ
ค่ะฟ้อนนะคะฟ้อนรำตามเสียงเพลงได้เลยค่ะ
ไปครับไปครับ
นี่โฆษกของอบต.
ค่ะเดี๋ยวอีก
วันนี้เราทิ้งอายุไปแล้วครับย้อนวัยกันอีกครั้งครับ
นะครับ นะฮะ โฆษกของอบต.นะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะเปิดน้ำ
หน้าตาดีใช้ได้เลยนะครับนะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับผม ครับผมฮะ ขอก่อนจะ ไปส่งน้ำผู้สูงอายุเราก็มาส่งน้ำ พระพุทธก่อนแล้วก็ไปพระสงฆ์นะครับขอพรพระสงฆ์แล้วก็ตามไปด้วย ผู้สูงอายุนะครับในตอนนี้ก็เข้าแถวอันนี้ท่านกำนันนะครับผม อันนี้ท่านกำนันนะครับในอยู่นี่ครับนะฮะ นะครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนบริหารก็มาเยอะนะครับนะฮะ อันนี้ท่านรอง อันนี้ท่านรองนะเสื้อเหลืองๆนี่ท่านรองนะค รองนายกนะครับผม เยอะเลยเยอะเลยนะครับเยอะเลย7หมู่บ้านด้วยกันนะครับผม7หมู่บ้านด้วยกันนะครับ
อ้าวใครขอสาวแหล่ฮะ
อ้าวสาวแหล่อยู่ไหนสาวแหล่ สาวแหล่ นะมาแล้วนะครับ โยกหน่อยโยกหน่อย สายหน่อยสายหน่อยนะครับ
มือจ้ะมือจ้ะ
สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี บ้านนาเจ้าสวยเด่น จันทร์วันเพ็ญ ใช้ได้ครับเครื่องเสียงใช้ได้นะครับ
สำหรับท่านใดที่ส่งน้ำพระคุณเจ้านะครับ รักษาเวลาอย่าให้ท่านเกินเพลด้วยนะครับตอนนี้ 10:30 นแล้วนะครับ
มาขอแต่งกระดองแพงสิบน้องจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ วันนี้ผู้สูงอายุวัยแก่นะครับนะฮะ เยอะนะครับเยอะนะครับ7หมู่นะครับผม โอเคโอเค ตาหวาน พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี นาเจ้าสวยเด่น พระจันทร์วันเพ็ญ น้องเป่งสี
ใครมีโทรศัพท์มือถือก็ระวังน้ำด้วยนะครับ
เยอะนะครับ เยอะนะฮะ
นะคะ
มาเรื่อยๆนะครับ ผู้สูงอายุของเราก็มาเรื่อยๆนะครับ
บริหารส่วนตำบลทับพริกนั่นเองค่ะพี่เบน
ก็เป็นน้ำจากอบตเรานะครับ เพิ่มความชุ่มฉ่ำดับความร้อนนะครับ
ผมกลัวกล้องเปียกผมหนีน้ำมานะครับเนี่ย มาแล้วน้ำ
มีโทรศัพท์มือถือนะคะระวังกันด้วยนะคะเก็บไว้ให้ที่ห้องก่อนนะคะไม่งั้นจะโดนน้ำนะคะ
นะ
ปีใหม่ไทยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีมีสุขขีตลอดไปนะครับอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ขอให้มันผ่านไปนะครับ
รับชมที่จังหวัดไหนคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะอยู่
นะฮะ มาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้วนะครับ
ลูกๆหลานๆมือยาวอีกนานนะคะสืบไปค่ะ
เอาตามความหมายของคำว่าสงกรานต์เลยนะครับให้มันไหลผ่านไปเนาะให้มันไหลผ่านไปเลยนะครับ ยังค้างกับมาต่อเลยครับเพลงครับยังขาด ยังค้างอยู่เลยครับคุณป้าบอก ไปครับไปต่อครับ กำนันผมอยู่ไหนครับมีลูกบ้านเรียนเชิญให้กำนันร้องเพลงด้วยนะครับ
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่นะครับผม มาแล้วครับมาแล้วนะฮะ เทศกาลไทยดังไปไกลทั่วโลกนะครับผมนะฮะเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ไม่ธรรมดานะครับใครๆก็อยากมาเที่ยวนะครับนะฮะ เมื่อคืนนี้ถนนข้าวสารก็เพียบนะครับผมดูนะจากคลิปนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเราไปด้านนู้นดีกว่าไปฟังเพลงนะครับผม
สาวพม่าอยู่ไหนสาวพม่า
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านผมเองนะครับผู้ใหญ่บุหกนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับผมนะฮะ ผู้ใหญ่ฝากงานบ้านเราด้วยผู้ใหญ่เดี๋ยวผมลง
สงกรานต์ <laughs> อ๋อ
YouTube ด้วย
สวัสดีครับผมวันนี้เนาะวันนี้วันที่ 13 นะครับในเขตตำบลทับพริกเราก็มีงานที่วัดของสมบูรณ์
ประชาสัมพันธ์เลยครับ
13 14 15 วันนี้นะครับ ไปย้อนยุคกันนะครับ ไปย้อนยุคกันได้ โอ
โอ้ยนี่
้
กำลังพูดอะไรผู้ใหญ่กำลังพูดน้ำมาน้ำมา
นะก็ไปเที่ยวกันนะครับ ในเขตตำบลทับพริกนะครับ มีงานนะครับที่วัดคลองสมบูรณ์
ใช่ครับผู้ใหญ่ครับ
วันนี้ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุทั้งตำบลนะมาจัดที่นี่โดยองค์การบริหารส่วนตำบลทับพริกนำโดย
อ่า
นายกรัตนกรบุญเสงแล้วก็ทีมงานปลัดเนาะ
<laughs> มาอีกแล้วผู้ใหญ่
ผู้นำครับทุกคนแล้วก็พี่น้องประชาชนครับสุดยอดมากวันนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ครับผู้ใหญ่ครับ
ก็ ร่วมกันทั้งตำบลครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่เหมือนกันครับผมผู้ใหญ่ผมเองหมู่หกนะครับผู้ใหญ่มงคลครับฟังแต่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะครับผู้ใหญ่ผมเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับฟังแต่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะครับ
ประชาสัมพันธ์คนฉีดน้ำยังโสดอยู่นะฮะ ใครมีลูกสาวหลานสาวติดต่อคนฉีดน้ำได้นะครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับหลบน้ำก่อนครับผม